เดี๋ยวขอเช็คความสุกดูก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เชฟเริ่มทุกข์แล้วครับ น้ำจิ้มแซ่บลงตัวกำลังดีเลย กินกับไก่ย่างเนื้อแน่นๆ โอ้โห สุดยอดครับ เมนูนี้โขกแบบหยาบๆก็ไอ้ไอ้ <laughs>
กินง่ายได้อยู่ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking
โอ้ สวัสดีครับ เชฟจอมหอมครัวนะครับ กับรายการกินง่ายได้อยู่นะครับ รายการอาหารนอกกรอบที่หยิบของรอบตัวมา cooking วันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์การทำครัวอันใหม่ของผมครับ จักรยาน เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรติดตามชมกันครับ แล้ววันนี้นะครับ เมนูที่จะทำของเราในวันนี้ก็คือ ไก่ย่างจักรตึง เอ้ย จักรยานครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวัตถุดิบให้ฟังเลยนะครับ จะมีอยู่ในสองส่วนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่ว เอ้ย น้ำจิ้มแจ่วครับ แล้วก็ในส่วนของการหมักไก่นะครับ วัตถุดิบสำหรับหมักไก่ ไก่สดอย่างนี้เลยทั้งตัวเลยนะครับ ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว พริกไทยเม็ด กระเทียมจีน ซอสพริก น้ำตาลปี๊บ เหล้าจีน แล้วก็ตะไคร้กับรากผักชีครับ วัตถุดิบสำหรับน้ำจิ้มแจ่ว จะมีข้าวคั่ว พริกป่น น้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผักชีไว้โรยด้วยครับ ในส่วนของผักที่ไว้ตกแต่งจานนะครับ ก็คือผักสลัดนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับ แล้วเราไปดูอุปกรณ์กันครับ เราใช้อะไรบ้างวันนี้ โอ้โห โคตรน่าทึ่งอะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับ จะทำไก่หมุนทั้งทีนะครับ ทำธรรมดาเดี๋ยวโลกมันไม่จำ นี่ครับ จักรยานหมุนเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ อันที่สองคือตะแกรงนะครับนี่ครับ แล้วก็ทิชชู่ครับ น้ำมันพืชเนี่ยแหละครับ อีโต้ แล้วก็ลวดเส้นเล็กกับลวดเส้นใหญ่นะครับ คีมนี่ครับสองตัวครับ คีมไว้ตัดกับคีมไว้ดัดนะครับ แล้วก็จะเป็นถ่านครับ แล้วก็อิฐบล็อกอิฐแดงเนี่ยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไม้ไผ่ของเรานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับ เดี๋ยวผมจะทำการหมักไก่ก่อนเลยนะครับ ก่อนจะหมักไก่เนี่ย เราก็ทำตำเครื่องทั้งหมด แล้วก็เตรียมไว้ก่อนเลยครับ พริกไทยเม็ดนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลยครับ พริกไทยเม็ดเราก็บดๆอย่างนี้นะครับ ถ้าโขกมันจะกระเด็นหมดนะครับ นี่ครับ เอาพอหยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็มาซอยตะไคร้เลยนะครับ ตะไคร้นี่ก็จะไปเพิ่มความหอม แล้วก็ใช้กระเทียมจีนด้วยนะครับ สักห้ากลีบ เราทุบแล้วเราก็เปลือกออกครับ เนี่ยเห็นนะ เปลือกออกง่ายครับ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ครกได้เลยครับ แล้วก็ใส่รากผักชีไปสักสามรากครับ ก็มาหั่นให้เล็กๆก่อนนะ เวลาโขกก็จะได้ง่ายหน่อย เริ่มมาโขกกันเลยครับ โขกก็ไม่ต้องแหลกมากนะครับ เอาหยาบๆก็พอครับ โขกแบบหยาบๆก็ไอ้ไอ้ <laughs> ประมาณนี้ครับได้ละเท่านี้ครับ เอาใส่กระมังเลยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะครับใส่ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสพริกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บเหล้าจีนอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เขาให้เข้ากันเลยครับก็จะมีในส่วนของน้ำตาลปี๊บเนี่ยที่จะละลายยากหน่อยนะครับบี้บี้ให้เขาละลายให้เข้ากับเครื่องทุกอย่างเลยนะครับ เราได้เครื่องหมักไก่แล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาเตรียมไก่เพื่อที่จะนำไปหมักแล้วมาดูวิธีการกันครับ ผมไม่ไม่กินคอนะครับเราก็ตัดคอออกก่อนนะครับ โอ้โหเท้านี่น่ากลัวเหมือนกันก็ตัดออกด้วยครับ อ่ะ นี่ครับ แล้วเราก็มาเริ่มซอสของเราที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับเราก็จะมาคลุกที่ไก่เลยครับ เราจะเอาทาให้ทั่วๆไก่เลยนะครับแล้วหมักเขาไว้ขั้นต่ำยี่สิบนาทีนะครับระหว่างรอไก่ยี่สิบนาทีเนี่ยเดี๋ยวไปทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยครับมาเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ ข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะนะครับก็โขลกให้ละเอียดหน่อยนะครับ เท่านี้แหละครับแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับ เรามาทำน้ำจิ้มกันต่อเลยครับเริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลา แล้วก็บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนนะครับใช้เวลาเขาหน่อยนะครับน้ำตาลปี๊บเขาจะเป็นก้อนๆอยู่แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกไปเลยครับ พริกป่นครับ แล้วก็โรยข้าวคั่วที่เราโขลกไว้นะครับลงไปเลยครับ แล้วก็ซอยผักชีลงไปหน่อยหนึ่งครับ เท่านี้เองครับน้ำจิ้มแจ่วของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วครับน้ำจิ้มแจ่วของเราแล้วก็ได้เวลาพอดีเลยครับกับการจะย่างไก่ของเราแล้วครับไปทำอุปกรณ์กันครับผมก็จะเริ่มเอาไม้ไผ่เนี่ยมาเป็นแกนหมุนเดี๋ยวเราจะผ่าเขาออกก่อนนะครับเพื่อให้ล็อกกับตัวตรงจักรยานนี้ได้ ฮ่าได้แล้วครับ แล้วผมก็จะมาเทียบกับแป้นหมุนนะครับแป้นหมุนเดี๋ยวผมจะเอามันมามัดติดกันครับ หลายๆคนคงถามนะนี่มันเชฟจริงหรือเปล่าวะเนี่ยเอาอีกมาลองก่อน อย่างนี้ โอ้โหดุดจับวางครับแล้วเราก็กางตรงนี้ออกนะครับ เออ เอาลวดมัดมาเลยครับรีบมัดก่อนเดี๋ยวมันหลุดซวยอีก นี่ครับแล้วผมก็ครอบรัดไว้ก่อนกันเขาหลุดครับ ลวดเส้นใหญ่เราเราล็อกไม้ไผ่ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลวดเส้นเล็กเนี่ยมาล็อกอีกชั้นหนึ่ง เราก็เอาลวดเส้นเล็กเนี่ยนะครับคล้องเข้าไปกับ สองจุดนะครับจุดแรกคือลวดเส้นใหญ่แล้วก็ไปคล้องที่จานจักรยานครับ มันจะเป็นการมัดย้ำไว้ไม่ให้ไม้ไผ่หลุดออกจากตัวหมุนนะครับ ต่อไปผมก็จะเอาครีมเนี่ยมาล็อกทุกเส้นให้มันแน่นแล้วนะครับ เอาละครับได้แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะมาเสียบไก่เข้าในนี้เลย แล้วก็ค่อยจุดไฟตรงนี้ครับ ไก่ที่เราหมักไว้มา เดี๋ยวมาเสียบกันเลย เราก็เสียบเข้าไปเลยทางตูดนี่ เสียบให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับนี่ทะลุที่คอพอดีเลยครับ แล้วก็ผมก็จะเอาลวดเนี่ยมามัดที่ตัวไก่กันเขาฟรีอีกทีหนึ่งครับอ่ะประคองตัวไก่ไว้นะครับ นี่ โอ้สวยเว้ยเฮ้ย นึกว่าไม่รอดแล้วเมนูนี้ ยังไม่จบนะเราต้องล็อกมันไว้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นไม้หมุนเรามันก็จะหลุดเอ๊ะเดี๋ยวผมจะมาจุดไฟข้างล่างแล้วครับเพื่อที่จะย่างไก่กัน นี่ผมเอาอิฐมาวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเมียจะด่าเอา ตะแกรง ลองอีกสักหน่อยหนึ่ง ลองถ่านนะครับ อ่ะเฮชชูสามแผ่นครับ สูตรเด็ดเลยนะครับเอาน้ำมันพืชราดลงไปครับแล้วก็เอาถ่านเรียงครับ ไก่ของเราเราจะใช้ไฟที่อ่อนๆอ่ะเริ่มจุดเลยครับ หา แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเลยครับให้ไก่เนี่ยโดนความร้อนที่สม่ำเสมอแล้วก็ทั่วถึงทุกด้านเลยนะครับค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเลยครับ เอาทรหดเหลือเกินครับเมนูนี้ เดี๋ยวขอเช็คความสุกดูก่อนนะครับแต่ตอนนี้เชฟเริ่มทุกข์แล้วครับ ถ้าเกิดเขาสุกแล้วเนี่ยเนื้อเขาก็จะนิ่มลงไปกึกลงไปเลยครับแล้วก็จะไม่มีน้ำหยดออกมาแต่ถ้าเกิดยังไม่สุกเนี่ยมันจะมีความฉ่ำของน้ำแล้วก็ไหลออกมานี่แหละครับใช้ได้แล้วครับผมว่า มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวผมจะขอ ตัดลวดที่ ตาตรึงเข้าไปก่อนนะสุกนะสุกนะโอ้โห เดี๋ยวมาดูด้วยกันครับเป็นไงมั่ง โอ้หอมเครื่องเทศเจ๋งมากๆครับเมนูนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาจัดจานละ อ่า โอ้โห อลังการมากๆครับงานนี้ผักชีลงงามๆเลยครับเท่านี้แหละครับเสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูไก่หมุนจักรยานของผมนะครับ วันนี้ผมเลือกทานคู่กับพนมรุ้งข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญและยโสธรซึ่งถือเป็นพื้นที่ผลิตข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลเรียวยาวสม่ำเสมอกันเมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยรสสัมผัสนุ่มเหนียวไม่ว่าจะเสิร์ฟร้อนหรือทิ้งไว้จนเย็นแล้วนำมาอุ่นใหม่เหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆเหมาะกับเมนูของผมในวันนี้มากๆครับโอ้เนื้อข้างในสุกครับแน่นแล้วก็ฉ่ำมากๆครับปกติอยู่ที่บ้านนี่เมียแย่งกินหนังหมดเลย โอ้โหน้ำจิ้มนี่โคตรเข้มข้นเลยครับเยิ้มๆ อื้อหือ อร่อยมากๆครับน้ำจิ้มแซ่บลงตัวกำลังดีเลยกินกับไก่ย่างเนื้อแน่นๆโอ้โหสุดยอดครับเมนูนี้เนื่องจากไก่ตัวนี้เราค่อยๆย่างนะครับทำให้หนังเนี่ยค่อยๆเกรียมแล้วก็มีความสุกเข้าไปถึงข้างในเนื้อในเนื้อจึงแน่นมากๆนะครับแล้วก็ texture ในการกัดของเขาเนี่ยจะมีเครื่องเทศที่ผมตำไปเมื่อเช้านี้นะครับมันจะมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาเล็กๆครับติดขึ้นมาแล้วก็น้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งน้ำจิ้มของเราจะเข้มข้นมากๆไม่ได้ใส่มะนาวนะครับความเปรี้ยวของเขาจะมีความเปรี้ยวหนึบของ น้ำมะขามเปียกมันจะไม่ได้เปรี้ยวสว่างเหมือนใส่มะนาวนะครับนี่แหละครับเหมาะกับการกินกับไก่ย่างมากๆเลยมาลองมากินกับข้าวกันดีกว่าครับ ข้าวหอมมะลินะครับเม็ดเรียวยาวแล้วก็มีกลิ่นของใบเตยนะครับมีความหอมนุ่มสุดยอดมากๆครับเวลาทานคู่กับไก่ย่างเข้าไปรสชาติจะกลมกล่อมมากๆอืม นุ่มมากๆครับท่านผู้ชมเมนูนี้สิบเต็มเลยครับก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับเมนูไก่หมุนจักรยานของผมนะครับลองเอาไปทำตามกันดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพนมรุ้งไลฟ์ไว้ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวกินต่อก่อนนะครับ